จะพูดเรื่องความรู้สึกตัวกับความตื่นก็เป็นอันเดียวกันกับเป็นตัวเดียวกับธาตุรู้ เมื่อรู้สึกตัวอยู่ เมื่อรู้สึกตัวอยู่จริงๆอ่ะมันก็รู้สึกที่ตัวแต่พอรู้สึกจริงๆมันตื่นออกจากตัวนะ มันไม่มีตัวละแต่ก็ต้องรู้สึกตัวถูกไหมรู้สึกตัวที่ไม่ได้ทำขึ้น รู้สึกตัวที่มีอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าจะพูดถึงความรู้สึกตัวก็เมื่อไหร่ที่มีความรู้สึกตัวที่พยายามจะทำความรู้สึกตัวขึ้นนั่นไม่ใช่ ความรู้สึกตัวแล้วก็รู้แค่กาย มันพ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะตัวทั้งตัวมันประกอบด้วยขันธ์ห้าต้องรู้ทั้งหมดทั้งตัวรู้ทั้งตัว ว่าตัวนี้เป็นคือเป็นสังขารเกิดดับ มันเป็นสภาพทุกข์ มันต้องรู้ทั้งตัว แต่ถ้าเอาเราไปรู้สึกตัวสังเกตสิ มันจะรู้แค่ตัวเนาะ แต่มันไม่รู้นามธรรม อันนั้นยิ่งไม่พ้นทุกข์เลย ยิ่งเพิ่มอัตตาตัวตนอีกว่า กูรู้ กูมีสติ กูเข้าใจ ถูกไหมกูเดินจงกรมมาก แต่ถ้าอยู่อย่างที่แม่ครูว่าอยู่กับรู้จริงๆอ่ะไม่พักไม่เพียรอ่ะรู้ว่าก้อนทุกข์เนี่ยมันเป็นสภาพทุกข์รู้ว่ามันเป็นการทำงานของห้า รู้ที่ว่าไอ้ทุกปรากฏการณ์ที่กระดิกได้พูดได้วิพากษ์วิจารณ์ได้ จะงองแงงจะงงงิงจะอะไรของมันก็แล้วแต่ที่มันพูดมันพากอยู่ในใจอ่ะ มันไม่ใช่ตัวเราเลย แต่ถ้าไม่รู้ว่ามันเป็นแค่สังขารปรุงแต่งหลงว่าโอ้เป็นตัวเราหลงกิริยานั้นว่าเป็นตัวเราเดี๋ยวก็พุ่งออกจากปากจะอดได้เท่าไหร่ถูกไหม แต่ถ้าเห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งอ่ะมันก็สลายไปแต่ทีนี้มัน รู้ผิดตัว มันรู้ตัวไม่เป็น มันตัวเองไปรู้อย่างอื่น ถูกไหมมันรู้ตัวไม่เป็นเพราะมันลืมไปว่า มันอาจจะรู้ที่กายได้แต่มันลืมไปว่าไอ้จิตนี่ก็เป็น ตัวมัน คือตัวเราคือเป็นก้อนทุกข์ ก็ไม่มีเกิดก้อนทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ต้องดับไป มันต้องพิจารณาหรือทำความเข้าใจสิ่งนี้หรือสิ่งเดียวนะ ไม่ใช่ปฏิบัติเท่าไหร่ก็ผิดก็ผิดก็ผิดอย่างเงี้ย แสดงว่าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เรื่องเดียวถูกไหม ก็เรื่องง่ายๆก็เรื่องตัวเองอะ หรือไม่ก็มีปัญหาก็คือ มันไม่ทำความเข้าใจเรื่องตัวเองแต่มันจะอยากเข้าใจเรื่อง คนอื่น ใช่ไหมล่ะไปก่อเกี่ยวอยู่ภายนอกถูกไหม ก็เลยไม่เข้าใจเรื่องตัวเองมีแต่เรื่องคนอื่นที่ทับถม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 แล้วลืมเรื่องตัวเองไปละ ใช่ไหมล่ะลืมเรื่องตัวของตัวเองไปละว่าตัวเองทั้งตัวเป็นก้อนทุกข์ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงแต่เอาตัวเองไปรู้เรื่องคนอื่นรู้เรื่องภายนอกหรือส่งจิตออกนอกหมด มันก็เกิดการทับถม มันก็เหมือนกับลืมสภาวะตามความเป็นจริงกลับบ้านเดิมแท้ไม่ถูก บ้านเดิมแท้คือใจ มันอยู่ในกายในจิต มันเป็นพื้นฐานของกายและจิต บ้านเดิมแท้คือใจ แต่เป็นพื้นฐานของกายและจิตให้กายและจิตเกิดดับบนใจ จำให้ดีว่าบ้านเดิมแท้ของเรามีอยู่แล้วไม่ต้องไปสร้างบ้านใหม่ ผู้ที่คิดจะกลับบ้านมาเป็นใจไม่มี เพราะเมื่อไหร่ที่มีผู้ที่คิดจะกลับบ้านมาเป็นใจก็ให้เห็นว่านั่นเป็น จิต เมื่อไหร่ที่เห็นว่านั่นเป็นจิตเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นจะเป็น ใจ ธรรมะเหมือนย้อนแย้งอะมันใช้ตัวมันเองทิ่มตัวมันเอง ใช้กิเลสทิ่มกิเลส ไม่ต้องไปใช้เครื่องมืออะไรก็ตัวมันเองนี่แหละสวนตัวมันเองตัวมันเองนี่แหละสวนตัวมันเอง สวนไปสวนมาสวนไปสวนมาแต่มันก็แจ้งถูกไหมอะถ้าปฏิบัติอย่างนี้จะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม มันต้องไปนั่งแบบนั่งนานๆเดินนานๆหรืออะไรไหมก็ไม่ใช่แล้วถ้าถามว่าถ้าเรายังไม่เข้าใจเรื่องอะไรถ้าเราจะปฏิบัติยังไงให้ถูกเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เรื่องเดียว ถูกป่ะ เรื่องตัวเรา ใช่ไหมพยายามจะเอาตัวเองไปเข้าใจธรรมะ พยายามจะเอาตัวเองไปทำสติ พยายามตัวเองเอาตัวเองไปหาหนทางพ้นทุกข์เพราะไม่รู้จักตัวเองผู้หาหนทางพ้นทุกข์ว่า เป็นสังขารปรุงแต่ง ไม่ใช่ตัวตน ใช่ไหมล่ะ ก็เรื่องของตัวเราเองหมดนะ ถ้าเราใส่ใจและสนใจเรื่องของตัวเราเองมีเราจะไม่พ้นทุกข์ ใช่ไหม มันต่อหน้าต่อตามันเกิดอยู่ต่อหน้าต่อตาไหมต่อหน้าต่อตานิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตาไหม ไม่ใช่เรื่องยาก ย้ำเป็นเรื่องของปัญญาไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเรื่องของใจที่เปิดกว้างเป็นเรื่องของปัญญาวิมุตติที่ต้องรับรู้และเห็นมันตามความเป็นจริงในขณะ ปัจจุบัน ในขณะปัจจุบันนี่ยังไม่ได้กล่าวถึงอนาคตในอดีตเลยอะ อย่างเงี้ยอนาคตกับอดีตทิ้งไปได้เลยไหม เพราะว่าถ้ามีอนาคตกับอดีตก็เป็นอวิชชาที่มันหนาแน่น ใช่ไหมล่ะ แต่พอรู้เท่าทันในขณะปัจจุบันว่ามีแต่กองธาตุกองทุกข์พ้นทุกข์ไหม กาลเวลาไม่เกิด เห็นไหมถ้าไม่มีตัวเราปรากฏ ไม่มีผู้ทุกข์ ถ้าไม่มีตัวเราปรากฏไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกหน้าหรือพระเจ้าเรียกว่าไม่มีโลกทั้งสองหรือว่าวิญญาณไม่มีที่ตั้ง ตรงกับที่พระองค์สอนไหม
ตรง
ถ้ารู้ตัวในขณะปัจจุบัน แต่ถ้าเราหมาย ว่า อ๋อโอเค เรารู้ละต่อไปเนี้ยเราจะรู้ตัวในขณะปัจจุบัน นี่คือเป็นการหมายก็ต้องรู้ว่านี่คือการ หมาย ก็เห็นว่าสิ่งที่หมายนี่แหละเป็นสมุทัยหรือเป็นเหตุแห่งทุกข์ พอเห็นผู้หมายไม่ไปตามผู้หมายเป็นนิพพานไหม
เป็น
เป็นนิพพานไหม
เป็น
เป็นนิพพานถูกไหมแต่ถ้าไม่เห็นผู้หมายอาจจะตามผู้หมายไปแล้ว แล้วมารู้ทีหลังลืมตัวไปกลับมารู้สึกตัวไปเป็นมรรคไหมเป็นนิโรธไหมตอนแรกเป็นสมุทัยผลของมันเป็นทุกข์ถูกไหมแต่ถ้ารู้โดยที่เห็นมันเข้าใจมันแล้วไม่ไหลตามมันก็เป็น นิพพานถูกไหม นิพพานกับมรรคห่างกันนะ เห็นตามความเป็นจริงเป็นนิพพาน ถูกไหมไม่ไหลเข้าไปเป็นแต่ถ้าไหลไปเป็นรู้ตัวขึ้นมาได้เป็นมรรค เป็นมรรคเป็นนิโรธเนี่ย ให้ทวนเรื่องแค่นี้ไม่ได้ไปอ่านตำราทั้งแบบ 84,000 ก็ได้ไปอ่านให้อ่านใจตัวเองอะให้อ่านตัวเอง ถ้ามันอยู่กับตัวเองมันย่อมเห็นตัวเอง มันจะเห็นใครอะถ้ามันอยู่กับโทรศัพท์มันก็เห็นโทรศัพท์อยู่กับโซเชียลมันก็เห็นโซเชียลถูกไหมถ้าอยู่กับตัวเองมันก็เห็นตัวเองอะ มันเห็นได้นั่งตอนนี้เห็นตัวเองได้ไหม ได้ เดี๋ยวต้องไปเดินจงกรมก่อนแม่เพื่อจะเห็นตัวเองต้องทำอย่างนี้ไหม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวไปนั่งสมาธิก่อนจิตสงบก่อนค่อยเห็นตัวเอง ต้องทำอย่างนี้ไหม
ไม่ต้อง
จิตสงบก่อนแล้วค่อยเห็นตัวเองต้องทำอย่างนี้ไหม พอแม่ครูพูดเรื่องจิตสงบทุกเราก็จะไปทำจิตให้สงบ แต่จิตสงบของแม่ครูก็คือใจที่สงบนี่แหละเห็นสังขารที่มันปรุงแต่ง ไม่ได้ไปทำแต่พอเรื่องจิตสงบพวกเธอเข้าใจว่าเราต้องไปทำความสงบก่อนแล้วมันถึงเห็น ไอเราที่จะไปทำความสงบไอเราที่พยายามทำสติไอเราที่จะเป็นธาตุรู้ไอเราที่จะทำอะไรนะปิดบังความเป็นจริงของธรรมชาติหมดยังหมดแล้ว ไม่สามารถจะรู้ธรรมชาติตามความเป็นจริงได้แล้ว เพราะมันเป็นกรรมวิธีไปหมดแล้ว เมื่อเป็นกรรมวิธีไปหมดแล้ว เมื่อมันมีอะไรเป็นที่ตั้งที่หมายไปหมดแล้วมันจะมีอนาคตที่เราไปว่ารู้แบบนี้จะไปแบบนี้รู้แบบนี้จะไปแบบนี้ถูกไหม รู้แบบนี้จะเห็นแบบนี้สังเกตสิ เรามีสติเพื่ออะไรโอ้มีสติเราจะได้ไม่หลง นั่งสมาธิใจสงบก่อนมันจะได้พิจารณาจะมีตัวเราอะไปข้างหน้าเป็นขยักขยักขยักถ้าไม่ทันเอื้อนเอ่ยที่มันทีละขยักขยักมันก็เป็นรถไฟรางไปเลยถูกไหมเป็นตัวเราที่หนาแน่นไปเลย แล้วเรื่องแบบนี้มันปฏิบัติแทนกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ถูกไหมทุกคนคนนั้นต้องรู้ตัวเอง ต้องสอนตัวเองต้องดูตัวเอง ฝึกให้มันเป็นขณะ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 แต่ถ้ามันหลงยาวแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ที่รู้ตัวไม่ใช่เอาตัวไปรู้ จำคำนี้ดีๆ เริ่มต้นใหม่ที่รู้ตัวไม่เอาตัวไปรู้ และรู้ตัวที่มีอยู่แล้วที่ไม่ต้องทำรู้ตัว จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจอะไรเลยมันเกี่ยวกับเรื่องลืมตัวหรือรู้ตัวใช่ป่ะ มันไม่เกี่ยวกับความเข้าใจอะไรเลยมันต้องรู้อะไรไหมไม่ได้รู้อะไรเลย รู้ตัวอย่างเดียวถูกไหมมันมีรู้ตัวกับลืมตัวถูกไหมอ่ะ ลืมตัวก็กลับมารู้ตัว เมื่อรู้ตัวหมดเมื่อรู้ตัวเสร็จตั้งก็เห็นว่าตัวไม่ใช่ตัวถูกไหม ก็เป็นพระนิพพานเรื่อยไปเรื่อยไป